เจอแล้วพี่น้องนี่เด้เห็ดคิงนะ <laughs> จะเสียดอกใหญ่ไปเลยนี่มาเอาไหมเลยว่าใหญ่ๆหนึ่งนี่บ่บนอันนั้นเน่าตัวน่ะนี่นี่นี่ตัวนี้นี่บ่ได้เน่าได้นี่
บ่ค่อยแนบเบิ่งกัน
มาปาดแม่นี่นี่ดิเน่าแล้วพวกน่ะนี่นี่นี่เอาขึ้นมานี่
ดอกใหญ่
หาสิทายหมวกก็ลงปนี่
ป้าโถ
โอ้บ่ได้ใส่ไฟสมลืมเดียว
ดอกใหญ่ส่ำหัวผู้ใด
เอาดึงขึ้นมาเบิ่งก่อนใส่ไว้นะแขนมือต้องปาดตีนเด้อเด้เงี้ยงขึ้นมาเบิ่งก่อนโอ้
ใหญ่
งามเลยนะเด้โอ้ปาดออกแม่มีดบักใหญ่หนึ่งโอ้งามแน่น่ะจับขึ้นมา <laughs> ปิดหัวมันมาเลยโอ้เจ้าก็จับตีนมันตีก้นมันเลยจับเห็ดเออทั้งลุมมันมันยังแข็งอยู่ได้น่ะ เห็นบ่นะเบอร์สามเบอร์สี่มันเลยเนี่ยเออใส่หนามันเลยให้มันเห็นหนาเดี๋ยวเดี๋ยว